เบิ่งคัก
9
9 9 7
9 7
เก้าก็อยู่ทางหน้าเบิด
อย่างล่ะ
2 6
2 6 โอ้
626
626
626 โอ้
โอ้
โอ้ยตาย
โอ้ย
อยู่หน้าเบิด
6
ก็อยู่หนาไปเลย
9 9 7
ก็อยู่หนาเมิด
ตาย
9 9ก็อยู่หน้า
626 โอ้
626
บ่
ไม่ถือเลย
มันจะถึง96แน่เนอน
29
หมายถึงว่าเก่าบุกมันยังไม่เนาะ
อ่ะปล่อยเลย
ปล่อยเลยอาจารย์
อาจารย์ปล่อยเลย
ปล่อยต่องวดเลย เด่นไว้ก่อน
บอก
เด่นไว้ก่อนเด่นไว้ก่อน
บอกเขาเนาะ
บ่ข่าวอาจารย์ให้เก่า18
918
ให้ที่1 เมษายน
ครับปล่อย
อาจารย์จะปล่อยตองวดเลยเพราะว่าสูตรตัวนี้เดินมาค่อนข้างดีไม่หลุด
ครับครับ
คืองวดนี้มี8งวดนี้อาจารย์บอกว่าสิมี8ก็มี8ดีๆออก78
ครับ
แล้วก็อาจารย์คิดว่างวดตัวนี้เดินมา
ขนม
เออ
เออ
งวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดที่อาจารย์คิดว่าสูตรเดินมาทั้งหมด8งวดแล้ว
ครับ
อันนี้ถ้ารวมตัวนี้ก็เป็นงวดที่8
ครับ
แล้วก็งวดประจำวันที่1 เมษายน 2567 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5
ปล่อยต่องวดเลยนะครับอาจารย์แซมปล่อยต่องวดเลย
อาจารย์ปล่อยต่องวดเลยนะเลขออกปล่อยเลย
ปล่อยต่องวด
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5
ครับ
ซื้ออะไรก็ได้
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5
อืม
งวดต่อไปซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5จำไว้เด้อเลขหาเด่นแห้ง
ครับ
ตัวนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5งวดต่อไป
1 เมษายนเนาะ
ซื้อยังก็ได้ขอให้มี5
มีหา
เยี่ยมเยี่ยมเลยว่ามีหานี่ก็คู่กับหยังเลยเนี่ย
ถ้า56 56 53แล้วก็50
56 53
50
50
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5ปล่อยเลยอาจารย์ปล่อยเลยแล้วนี่1 เมษายน
ครับ
เพราะว่าสูตรตัวนี้เดินมาทั้งหมด8งวดแล้ว
8งวดแล้ว
8งวดแล้ว
เป็นงวดติด
ตอนนี้งวดที่9เด่น5ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้า งวดต่อไปผู้ไหน ที่ผิดหวังก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ต้องขอโทษลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่เฮ็ดให้ผิดหวัง
ครับ
ในงวดนี้ ก็ธรรมดาเลขมีเขาไม่ลด
ครับ
อาจารย์ก็ต้องขอโทษขออภัย
ครับ
สำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่บ่ถือเลข
ครับ
ก็ต้องขอโทษหลายๆ
ครับ
อาจารย์ก็ทำเต็มที่ถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูก
ครับ
บ่ถือก็คือบ่ถือแค่นั้นแหละเนาะแม่นบ่
ครับครับ ครับ
งวดหน้าก็ยังมีอยู่
ครับ
งวดนี้เฮาหลุด แต่ยอมรับว่า แปดมาเด่น
เด่นแปด
อาจารย์ก็เลยฉีกสูตรให้เลย งวดต่อไปมีห้าแน่นอน
อืม
ครับ
พอมันเข้ามาแล้วแปดงวดที่อาจารย์เบิ่งสถิติ
ครับ
อาจารย์บ่หวงสูตรดอก
ครับ
บ่หวงสูตรดอกมันบวกลบคูณหารแล้วมันได้หา
ครับ
อาจารย์บอกเริ่มแล้ว ซื้ออะไรก็ได้งวดนี้ขอให้มีห้า
หางวดประจำวันที่1 เมษายน
1 เมษายน
นี้นะครับ
อาจารย์
2567
ครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้า
ปิดเลยกันเลยปิดเลย
ปิด
ปิดเลย
งานเรียกรีโมท
ปิดก่อน ปิดทั้งหมด
ตรงไหนอ่ะ
ปิดเลย ประจำวันที่1 เมษายนเห็นแล้วยัง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้าอาจารย์ปล่อยต่องวดเลยนะ
ครับ
ปล่อยต่องวดเลยตอนนี้เดินดีมากสูตรนี้ เพราะว่ามันมีแปดมากแล้วแปดจะมากแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็เลยถ้าเกิดงวดต่อไปก็เน้นห้าแล้วกัน
อืม
เป็นพิจารณาฝากไว้พิจารณาเนาะ
ครับ
ผู้ใดบ่ถือก็บ่เป็นหยัง
ทำไม
ก็ถือว่า อาจารย์ก็บ่ถือคือกัน ก็เสียใจไม่น้อยกว่าลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
เนาะ ก็เสียใจนำลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็เสียใจ ที่บ่ถือแต่ว่าเฮาอย่าไปเสียใจเพราะว่าเฮาเลือกที่สิลงทุนเฮาเลือกที่สิเสี่ยงดวงเฮาก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ามันมีได้และมีเสียเฮาต้องมีการเตรียมการไว้ ถ้าสมมุติว่า เฮาได้อย่างเดียวมันก็บ่แม่นเพราะว่าหวยก็มีเข้าและมีหลุด เนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ฝากเป็นแนวทางให้แล้วก็งวดหน้าติดตามใหม่เจอกัน
ครับ
เนาะ
ครับ
งวดหน้าเจอกันใหม่
งวดหน้าเจอกันใหม่นะครับ FC
เจอกันใหม่แน่นอน ก็ งวดนี้ถือว่าหลุดแต่กับเขาอยู่แปดเนาะ แต่แรกเห็นแต่เม็ดหัวแหลมๆมาแล้ว
วันหนึ่งบ่
วันหนึ่งว่าจะ18 เนาะ
18 บ่ ว่ะ 18มันจะว่า78มันสิ98เนี่ยก็บ่เนาะบ่เป็นหยังเนาะ
ครับผมครับ
เอาใหม่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เป็นเรื่องปกติมีเขา
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
มีรุดเนาะ
มีเขามีรู้
ปกติ
ครับผมครับจังไรก็ ฝากขอโทษขออภัย FC เนาะ
แม่น
นะครับ อาจารย์เฮาก็ทำความทำ
อาที
หน้าที่จนสุดความสามารถแล้ว นะครับก็มันหลุดเนาะนะครับก็
เลขสามตัวก็ออกหามเห็นบ่626อ่ะ
ครับ
ครับผมครับขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ครับผม
เห็นบ่นี่อาจารย์สิไปเฮ็ดหยัง